และที่นี่คือคลังขุมทรัพย์ของพญานาค วันนี้เรามาอยู่จังหวัดนครนายกมาหาวัดมณีวงศ์กัน เป็นวัดเก่าแก่กว่าร้อยปี
ซึ่งภายในวัดนี้มีพญานาคกว่าพันก็ว่าได้
ภายในมีที่จอดรถกว้างขวาง และยังมีคาเฟ่ไว้คอยบริการเราด้วย มาถึงแล้วก่อนอื่นเลยขอไปไหว้พระขอพรกันก่อน สามารถปิดทองได้ทุกองค์ เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับผู้ที่มา และด้านนอกยังมีควายเผือกอยู่สองตัวสามารถเข้ามาถ่ายรูปกันได้ ต่อไปจะเป็นด้านหน้าถ้ำวังรัตนมณีมหานครบาดาลนคราช หรือเรียกง่ายๆ คือถ้ำพญานาคนั่นเอง ภายในถ้ำมีความเย็น และไม่น่าเชื่อว่าจะสร้างได้สวยงามขนาดนี้ เข้ามาอยู่ในนี้เป็นชั่วโมงไม่รู้สึกว่าอยากออกไปข้างนอกเลย และที่นี่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะขับรถแป๊บเดียวก็ถึง และไม่ต้องกลัวว่าจะหลงอยู่ภายในถ้ำ
เพราะจะมีลูกศรให้เราเดินตามเข้าไป
มาถึงตรงนี้จะเริ่มเข้าสู่ถ้ำพญานาคของจริง เมื่อผ่านประตูนี้เข้าไป ถ้ำถูกเนรมิตวิจิตรการตาด้วยประติมากรรม เหมือนเรามาอยู่ในสวรรค์ของเหล่าพญานาค เป็นความสวยงามที่บอกไม่ได้จริง ๆ ต้องลองมาดูด้วยตัวเอง เมื่อผ่านประตูชั้นแรกไปแล้วเราจะเจอกับประตูชั้นสอง เดินมาถึงประตูชั้นสองภายในเราจะเจอกับพระประธานอยู่ด้านหน้า องค์ใหญ่สีเหลืองทอง แต่ให้เราเดินอ้อมตามลูกศรไปก่อน อย่าลืมเข้าไปกราบไหว้กันด้วยนะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลของตัวเอง แต่ละเสามีพญานาคอยู่เต็มไปหมด เรื่องแสงสีไม่ต้องพูดถึง สวยงามจนเกินคำบรรยายจริง ๆ มาถึงตรงนี้แล้ว เราจะเริ่มเข้าใกล้สู่ขุมทรัพย์ของพญานาคแล้วนะ เขามีความเชื่อกันที่ว่า ให้เรามาขอพรและเบิกทรัพย์จากพญานาคที่นี่ จะสมหวังดังใจปรารถนา ภายในมีขุมทรัพย์มากมาย ลองตั้งจิตอธิษฐานและขอพรดูนะ เราก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่พลาด เดินตามลูกศรต่อไปเราจะเริ่มออกจากถ้ำแล้ว ส่วนตรงนี้จะเป็นด้านข้างของถ้ำ จะมีน้ำตกไหลอยู่ ให้ความรู้สึกร่มรื่นมากๆ เมื่อออกจากถ้ำแล้ว อย่าลืมกราบไหว้ขอพรท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะ ไปละทุกคน